ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีแอปหนึ่งนะครับแอปนี้มีชื่อว่า Play and Earn นะครับอยู่ในส่วนของค่าย Juwi นั่นเองนะครับผมมีข่าวมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อนนะครับ ใครจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะครับแอปนี้เล่นฟรีนะครับสามารถถอนเงินได้จริงและก็เร็วด้วยนะครับในส่วนของ iOS เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้นะเพราะว่าค่าย Juwi เนี่ยมันเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับสามารถกดลิงก์ได้เลยนะครับถ้าไปค้นหาชื่อเนี่ยมันอาจจะไม่เจอนะครับ โอเคนะครับวิธีการสมัครก็สอนไปแล้วนะครับในคลิปแรกนะครับไปดูกันด้วยนะครับด้านล่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแอปกันนะครับสิ่งที่จะมาอัปเดตก็คือตรงนี้ นะครับเป็นการแนะนำเพื่อนนะใครจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะครับตรงนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาเจอเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจการแนะนำเพื่อนนะครับถ้าคุณแนะนำเพื่อน1คนนะครับคุณก็จะได้รับรางวัลไปนะผมได้กด complete ไปแล้วรับรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งเงินดอลลาร์นะครับแล้วก็เป็นคะแนนเหรียญทองนะครับผมได้2ต่อเลยนะแนะนำเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับตามจำนวนที่มันกำหนดไว้นะครับเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการแนะนำเพื่อนไปทั้งหมด425 คนนะครับก็อาจจะใช้เวลาในการแนะนำนิดนึงนะครับมันก็มีจำนวน คนที่เราให้แนะนำไปนะครับกี่คนนะครับถึงเราจะได้รับรางวัลแนะนำไป500คนเราจะได้รับ 0.31 ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ แล้วก็แนะนำ 1,000 คนนะครับได้1ปอนด์นะครับ 2,000 คนได้2ปอนด์ครับ 5,000 คนได้ 4.88 ปอนด์นะครับผมแล้วก็ 10,000 คนเนี่ยเราจะได้รับ 11 ปอนด์นะครับถือว่าเยอะมากนะครับแต่ การแนะนำเนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับคงจะทำไม่ถึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เล่นปกติได้นะครับผมโดยการเล่นเกมต่างๆสะสมคะแนนจากการทำแบบสอบถามหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงินนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่การถอนเงินนะครับผมมีคะแนนอยู่ที่ 2,300 คะแนนนะครับผมจะทำการแลกเปลี่ยนก่อนเลย โอเคแลกมาที่ 0.16 ปอนด์นะครับกด แลกไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ 1.15 ปอนด์นะครับผมจะทำการแลกเลยนะครับกด withdraw ด้านล่างนะครับตรงนี้ นะครับผมได้ทำการถอนไปกี่ครั้งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ครั้งที่1นะครับ นี่ครั้งที่2นะครับ นี่ครั้งที่3นะครับผมเนี่ยถอนไปทั้งหมด3ครั้งแล้วในส่วนของแอปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่4นะ ก็ให้เราทำการเปลี่ยนเป็นบัญชี PayPal ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆหลายคนถามว่าไม่มีบัญชี PayPal เนี่ยสามารถเล่นแอปได้ไหม เล่นได้นะครับ เราสะสมคะแนน ก่อนนะครับ เมื่อ PayPal เปิดให้รับสมัคร เราก็ไปสมัคร PayPal แล้วเราก็ค่อยมาถอนเงินได้นะครับ หรือจะ เล่นไปนะครับ เมื่อครบยอดการถอนแล้วเราก็สามารถยืมบัญชีเพื่อนมาถอนเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับผมจะถอนทั้งหมดเลยนะครับ ก็กรอกอีเมล PayPal ลงไปในช่องนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการกด Withdraw ด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะทำการถอนเงินนะครับ โอเคนะครับ ผมได้ทำการถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะรอดูนะครับว่าเงินจะเข้าทันทีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยผมถอน1ปอนด์นะครับ เพราะว่าครั้งก่อนที่เคยถอนเนี่ยผมถอนไม่เคยถึง1ปอนด์แล้วก็เงินมันเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเราจะรอดูนะครับ